ผมใช้ขี้ไก่แกลบนะหลังๆมาเนี่ย แล้วเออมีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าพวกนี้ผมใช้ประจำก็คือว่า เออ เรา เราผสมดินแค่นั้นก็จริงแต่แต่นะ เราใช้สูตรก็คือเราเอา เอ่อ ไส้ขี้ไส้เดือนนะครับเนี่ยมัดเป็นถุงเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ให้ดูนิดนึงขี้ไส้เดือนนะฮะมัดเป็นถุงใส่น้ำแช่แล้วก็มีตัวอ่าเราเปิดสวิตช์นิดนึง โอเค ก็นี่ฮะตัว อัดอากาศธรรมดานี่เอง นะฮะสองอันสองหัว เพื่อจะ อัดอากาศลงไปในนี้มันมีจุลินทรีย์ที่เกิดมาจาก นี่แหละฮะในมูลไส้เดือนเนี่ยที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย แล้วตัวเนี้ยเราจะใช้ผสม กับบัว นะฮะ นี่แล้วก็ลดลดลงไปในพืชผักที่เราใช้ สามวันสี่วันครั้งก็ได้นะฮะ อันนี้เป็นเอื้องเอื้องพร้าวนะครับเป็นกล้วยไม้ดินเขาเรียก เอื้องพร้าวกล้วยไม้ดิน ก็สวยดีแล้วก็มีซิมบิเดียม นี่ก็ได้จากธรรมชาติหมดนะฮะตามสวนปาล์มสวนอะไร เวลามันตกลงมาแล้วก็นี่อันนี้มันตกลงมาทั้งกอเลยเนี่ยผมก็เลยเอามาเสียบๆไว้ เดี๋ยวอีกตัวครับนี่นี่นี่ ตัวนี้เป็นไคลแม็กของที่นี่เลย เขาเรียกว่า พอดีกระบี่เรามีการเลี้ยงกุ้งกุลาดำมั่งกุ้งขาวกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะเป็นบ่อกุ้งที่เขาเลี้ยงแล้วหลังจากเขาจับกุ้งแล้วเนี่ยมันก็จะมีเศษเศษของกุ้งเหลือ เขาก็เลยเอามาใส่ในไอ้นี่ไว้ ใส่ในถังไว้ใส่เขียวเพียวๆเลยครับเอากุ้งใส่แล้วก็หมักเหม็นเน่าอยู่ในนี้ เป็นสามเดือนนะครับ หลังจากนั้นก็จะออกเป็นสีน้ำอย่างที่ว่าเราก็จะใช้หนึ่งนี่ฮะ ในหนึ่งบัวเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้ นี่คือน้ำหมักหัวกุ้งเนี่ยน้ำหมักกุ้งเนี่ย หนึ่งหนึ่งถ้วยเนี้ย แล้วก็ น้ำหมักมูลไส้เดือนในเนี้ยหนึ่งอันนี้ หนึ่งกระป๋องนี่ฮะแล้วก็ใส่ตัวหนึ่งบัว ลด สามวันครั้งสี่วันครั้งแล้วแต่ความสะดวกเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่เห็นผลผลิต ผลผลิตอย่างที่เห็นเลย นะนั่นแหละ ส่วนข้างๆนี้เราก็ อันนั้นมีเลี้ยงหอยเลี้ยงหอยไว้หน่อยไอ้ตัวนี้ผม โมดิฟายทำขึ้นมาก็สวยดีเพราะเราใช้ตัวอัญชันดอกเนี่ยมันผสมกับข้าวเวลาเรากินข้าวอ่ะ ก็ใช้สีของอัญชันด้วย ก็ เก็บประจำเก็บทุกวัน ไปหุงข้าวนะมันก็จะขึ้นไปอย่างเงี้ยเออก็ดูดีอยู่ นะครับก็เป็นพวกผักทั่วไปนะครับเป็นพวกเตย มะละกอนี่ก็ได้ทานตลอดนะครับมีให้ทานตลอดเลยเรดดี้นี่ฮะตัวนี้ก็คือตัวหมัก bedding นี่เราต้องมีท่อเนี่ยเราแช่น้ำแช่แช่ขี้วัวใช่ทั้งนั้นเลยนะที่เห็นเนี่ย อืมตอนนี้ก็อัปเดตสถานการณ์นะครับว่า บ้านสวนผักสดไสไทยก็ยังดำเนินการอยู่นะครับก็ประยุกต์ปรับปรุงไปเรื่อยๆเพียงแต่ไม่ได้ลงคลิปเลยช่วงหลัง วุ่นวายกับโควิด นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันมาอัปเดตกันให้ดู บนพื้นที่จริง ก็คือบ้านสวนผักสดไสไทยนะครับเราก็ประยุกต์ ตรงนี้เป็นต้นสตอนะฮะสตอคู่กับต้นทุเรียนทุเรียนรู้สึกจะเป็นชะนี ผมไม่แน่ใจชะนีหรือก้านยาว สองตัวนี้ก็โตขึ้นมากๆแล้ว สีดำนี่แบ็คบราวน์นี่สีขาวนี่สโนวี่ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับปัจจุบันเราก็ดำเนินการตรงนี้เมื่อก่อนเป็นถ้าในคลิปนะครับแรกๆเลยก็คือจะเป็น เนอร์เซอรี่ที่ใช้สำหรับ เพาะพันธุ์ผักกูดก่อนจะไปลงแปลงใหญ่ ผ่านไปตอนนี้เรารื้อออกแล้วนะครับเนี่ยเรามีระบบน้ำอยู่เลย เรารื้อออกแล้วเรากำลังจะทำให้เป็นสนามหญ้า รอบๆก็อาจจะเอากระถางซีเมนต์เนี่ยมาวางเพื่อที่จะปลูกผัก อะไรก็ว่าไปนี่ฮะกูดยังมีอยู่เลยกูดเก่า นี่กูดเก่าทั้งนั้นนะฮะ ถามว่าเขาเลี้ยงยากไหมผมว่ามันทนนะ กูดเนี่ยดูดิ สับแล้วถางแล้วนี่เนี่ยดูดิวันก่อนนี่ถางเกลี้ยงเลยเนี่ย แต่หนอมันก็ยังมีอยู่ก็ขึ้นมาเนี่ยเรากำลังดีไซน์ตรงนี้ อืม เป็น เป็นตรงนี้ผมกะว่าจะปลูกเป็นพวกผักสวนครัวอะไรนี้ครับพุ่มเตี้ยๆไม่เลื้อยนะ ข้างในก็เป็นเนอร์เซอรี่ฝั่งโน้นก็เป็นรังชันโรงนะที่เห็นอยู่รังชันโรง ชันโรงก็เลี้ยงไม่ยาก แล้วก็ไม่อันตราย นั่นเนี่ยอัปเดตสถานการณ์บ้านสวนผักสดนะครับตอนนี้ สถานการณ์จะประมาณนี้เลย มีสองตัว ที่เห็นกันบ่อยๆตอนนี้ก็โตแล้ว เป็นสาวแล้ว โอเคครับ